สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหน แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นเลยนะครับ มาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่นะครับ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับราคาของ iPhone 11 นะครับที่มีโปรโมชั่นใหม่ออกมาอีกแล้วนะครับ ก็เลยนำมาแบ่งปันให้กับท่านที่อยากจะซื้อ iPhone รุ่นนี้ หรือว่ายังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเลือกเป็น iPhone รุ่นไหนดี iPhone 11 เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าซื้อในปีนี้นะครับในเรื่องของราคา แล้วก็สเปคที่ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีงบน้อยงบจำกัดนะครับ iPhone 11 เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ท่านได้อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าโปรใหม่นี้นะครับ เราสามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 3,990 บาทนะครับ แน่นอนว่าเป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตซึ่งถ้าเป็นเครื่องเปล่าก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็ลดให้เยอะแล้วนะครับ ถ้าท่านอยากจะซื้อก็ต้องรีบซื้อนะครับ เพราะว่าอีกไม่นานก็จะไม่มีขายแล้วนะครับสำหรับ iPhone 11 ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวผมสรุปราคาเครื่องเปล่าจากทุกร้านให้ได้ดูก่อน เผื่อว่าท่านที่ไม่อยากจะซื้อแบบติดโปรนะครับก็สามารถเลือกซื้อเป็นเครื่องเปล่าได้ ลิงก์ก็จะมีมาให้ได้สั่งซื้อกันเหมือนเดิมนะครับ ไปเริ่มต้นดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 11 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 12 สิงหาคม ปี 2022 นะครับวันแม่แห่งชาติ ท่านใดที่อยากจะซื้อ iPhone ให้กับคุณแม่นะครับก็สามารถหาซื้อกันได้เลยร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับ iPhone 11 without adapter นะครับจัดจำหน่ายโดยทางร้าน Apple มาขายผ่านทาง Lazada นะครับเครื่องแท้ศูนย์ไทย โมเดลไทย ผลิตปี 2022 นะครับจากราคาปกติ 24,900 บาท ก็ลดราคาเหลือ 15,900 นะครับแล้วก็จะมีคูปองส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วย ท่านสามารถกดเข้าไปรับคูปองได้นะครับที่ลิงก์ใต้คลิป วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนได้สูงสุด 10 เดือน ผ่อนเดือนละ 1,590 บาทต่อเดือนนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 6 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก ถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อนะครับกดเข้าไปดู แล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับลิงก์ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิปสำหรับลิงก์จาก Lazada นะครับดูต่อกันที่ร้านที่ 2 จัดจำหน่ายโดยร้าน Banana IT นะครับมาขายผ่านทาง Lazada สำหรับ iPhone 11 เครื่องแท้ศูนย์ไทยสำหรับราคาก็ลดเหลือ 15,900 บาทเหมือนกันกับร้านเมื่อกี้นะครับแต่ว่าร้านนี้มีให้เลือก 2 สีก็คือสีดำแล้วก็สีขาวสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้เช่นเดียวกัน สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับที่ลิงก์ของ Lazada ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายเป็นลิงก์สำรองนะครับสำหรับ iPhone 11 เครื่องใหม่ เครื่องแท้รับประกันศูนย์ Apple 1 ปีนะครับร้านนี้ขายอยู่ที่ 16,199 บาท ซึ่งเขาก็จะมี 2 แบบให้เลือกนะครับทั้งรุ่นผลิตใหม่ แล้วก็รุ่นกล่องใหญ่อุปกรณ์ครบนะครับอยากจะซื้อแบบไหนก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อได้ มีให้เลือก 2 ความจุนะครับ 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์สำหรับสีมีครบทุกสี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ด้วยนะครับนี่เป็นราคาสำหรับ iPhone 11 จากทางด้านแอป Lazada นะครับเริ่มต้นประมาณ 15,900 บาท ถ้าท่านอยากจะซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada ดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันจะจำหน่ายโดยทางร้าน Studio 7 นะครับ iPhone 11 เครื่องแท้ศูนย์ไทย ราคาเริ่มต้นที่ 15,900 บาทสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์นะครับถ้าเป็น 128 กิกะไบต์เขาขายอยู่ที่ 21,500 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับสีดำสีเขียวสีม่วงแล้วก็สีขาวความจุมี 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็ส่งฟรีให้ทั่วไทยนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกท่านใดที่อยากจะซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับอยู่ที่ด้านล่างของคลิปเช่นเดียวกัน อีกร้านหนึ่งจัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio นะครับมาขายผ่านทางแอป Shopee สำหรับ iPhone 11 เครื่องแท้ศูนย์ไทย ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 16,200 บาทนะครับเป็นความจุ 64 กิกะไบต์มีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้นะครับทั้ง 50 บาท แล้วก็ 100 บาท รวมไปถึงยังฟรีค่าจัดส่งสำหรับสีมี 4 สีนะครับสีดำสีขาว สีม่วง แล้วก็สีเขียว สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อสำหรับ iPhone 11 จากทางด้านแอป Shopee นะครับนำมาให้ดูกัน 2 ล้าน ถ้าท่านสนใจนะครับก็กดเข้าไปดูรายละเอียด กดเข้าไปสั่งซื้อที่ลิงก์ของ Shopee นะครับส่วนราคาจากแอป JD Central นะครับ iPhone 11 เครื่องแท้ศูนย์ไทยความจุ 64 กิกะไบต์ขายอยู่ที่ 15,890 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนได้ 10 เดือนนะครับผ่อนเดือนละ 1,589 บาทต่อเดือน มีให้เลือกทั้งหมด 6 สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 11 ล่าสุดนะครับในช่วงกลางเดือนสิงหาคม ถ้าท่านชอบนะครับท่านสนใจไม่ว่าจะเป็นจากทั้ง Lazada Shopee หรือว่า JD Central นะครับผมมีลิงก์มาให้ได้สั่งซื้อกันแบบง่ายๆนะครับอยู่ที่ด้านล่างของคลิป วิธีการจ่ายเงินก็เลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้เลย ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับที่เป็นไฮไลท์ของคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับราคา 3,990 บาท ก็จะเป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตสำหรับค่าย dtac นะครับเป็นโปรโมชั่นออกใหม่ล่าสุด ซึ่งโปรนี้เป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับถ้าท่านจะซื้อ iPhone 11 ราคา 3,990 ก็ต้องย้ายค่ายมาใช้ dtac นะครับถึงจะซื้อได้ในราคานี้ แล้วก็รุ่นนี้รองรับเฉพาะเครือข่าย dtac เท่านั้น ส่วนโปรอื่นนะครับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าลูกค้าของทาง dtac แบบรายเดือน ซื้อได้ราคา 5,490 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับจ่าย 5,490 ก็รับเครื่องกลับไปใช้งานได้เลย ถ้าอยากจะผ่อนมีโปร dtac สบายเปย์ให้ผ่อนนะครับผ่อนเดือนละ 475 บาทต่อเดือนเท่านั้น นี่เป็นรายละเอียดของโปรล่าสุดนะครับถ้าอยากจะซื้อราคา 3,990 ก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกัน 3 แบบนะครับแบบแรกก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับซื้อ iPhone 11 ได้ที่ราคา 3,990 แต่ว่าจะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ 7,000 บาท ซึ่งนี่เป็นเงื่อนไขนะครับถ้าท่านรับตรงนี้ได้ก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ dtac นะครับสำหรับค่าเครื่อง 3,990 ค่าเน็ตล่วงหน้า 7,000 บาท 7,000 บาทนี้จะคืนมาเป็นส่วนลดรายเดือนให้เราทั้งหมด 10 เดือนนะครับเดือนละ 700 ส่วนโปรตรงกลางก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ 1099 ซื้อได้ราคา 5,990 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 4,000 นะครับแล้วก็โปร 699 ซื้อได้ราคา 9,400 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 นะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของโปรใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 11 นะครับราคา 3,990 บาท เป็นโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมจากทางด้านค่าย dtac นะครับถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยนะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่ 2 เป็นของค่าย True Move H นะครับก็ยังเป็นโปรเดิมนะครับ iPhone 11 สามารถซื้อได้ในราคา 6,500 บาท เป็นความจุ 64 GB นะครับถ้าสั่งซื้อออนไลน์ ผ่านทางเว็บไซต์ของ True Move H นะครับได้ส่วนลดเพิ่มเติมถึง 1,200 บาท มาดูรายละเอียดของโปรเน็ตกันนิดนึงนะครับเผื่อว่าท่านที่ยังไม่ทราบสำหรับรายละเอียดของการซื้อ iPhone 11 จากทางด้านค่าย True Move H นะครับแบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าใหม่นะครับซื้อได้ในราคา 7,500 บาท เมื่อท่านไปเปิดเบอร์ใหม่กับทางด้านค่าย True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยประมาณ 3,700 บาท โปร 1099 ซื้อได้ราคา 9,300 นะครับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 3,200 แล้วก็โปร 899 ซื้อได้ราคา 1,800 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ 2,600 บาท สัญญาในการใช้งาน 12 เดือนทั้ง 3 โปรนะครับส่วนโปรลูกค้าปัจจุบัน True Move H แบบรายเดือนนะครับซื้อได้ราคา 7,500 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า คนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน ก็ซื้อได้ราคา 7,500 บาทเหมือนกันนะครับส่วนการย้ายค่ายออนไลน์ ซื้อได้ในราคา 6,500 บาทนะครับเมื่อย้ายค่ายมาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 นะครับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 3,745 บาท โปร 1099 ซื้อได้ราคา 8,300 นะครับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 3,210 บาท แล้วก็โปร 899 ซื้อได้ราคา 1,800 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,675 บาท สัญญา 12 เดือนทุกโปรนะครับส่วนโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ราคา 9,900 เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 3,494 บาท โปร 799 ซื้อได้ราคา 13,200 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,675 บาท สัญญา 12 เดือนทั้ง 2 โปรนะครับ ส่วนราคาเครื่องเปล่าจากราคาปกติ 24,900 ก็ลดเหลือ 16,200 บาทนะครับ นี่เป็นรายละเอียดของโปรสำหรับการซื้อ iPhone 11 จากทางด้านค่าย True Move H เป็นโปรล่าสุดนะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อสามารถไปหาซื้อกันได้เลยนะครับ ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย AIS นะครับ iPhone 11 ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 16,200 บาท ส่วนโปรเน็ตรายเดือนนะครับ แบบแรกเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิม ซื้อได้ในราคา 5,490 ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ 3,000 บาทนะครับ ลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ รวมไปถึงลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือน ก็ซื้อได้ราคา 6,490 ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 เหมือนกันนะครับ แล้วก็โปร AIS Best Buy ลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือน ซื้อได้ราคา 14,990 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ส่วนเครื่องเปล่านะครับลดราคาพิเศษจาก 24,900 เหลือ 15,500 บาทเท่านั้น ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อ อยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับ iPhone 11 ในช่วงกลางเดือนสิงหาคมแบบนี้นะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อแบบไหนนะครับ สามารถเลือกได้เลย อยากจะซื้อเครื่องเปล่า แบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตจากทั้ง 3 ค่ายมือถือ โดยเฉพาะอยากจะซื้อเป็นราคา 3,990 นะครับ ก็ไปซื้อได้ที่ศูนย์ dtac รายละเอียดก็ตามที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับ ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ